และตอนนี้ค่ะเรานั่งอยู่ในร้าน Sake no mise Second เรียบร้อยค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเขาดังซาชิมิมากให้ได้มาลอง แต่น้องบิ๊มมารักปลาหมึกร้านนี้เพราะมันสดมากนึกออกปะ ซาชิมิเนาะก็ต้องกินกับซอส สดมั่วเนื้อหวานเนื้อแบบถ้าตัดเค็มหน่อยที่ตัวโชยุแล้วก็หอมแบบวาซาบินิดนึงเผ็ดนิดนึงหัวดี อร่อยค่ะ ต่อมาเมนูที่สองอามาเอบิเท่านั้นเป็นกุ้งที่หวานและเนื้อ firm กัดแล้วมีความกรอบเบาๆของเนื้อกุ้งมากรอบอย่างเงี้ย อร่อยมาก ถูกเมื่อกี้คือมันมาก ดีมากคือมันและ creamy และหอมกุ้งและไม่คาวแม้แต่นิดเดียว แต่อีกคำเมื่อกี้คือปังเมนไทโกยากิ อร่อย เจอแค่ความเค็มความเผ็ดแล้วก็ความนัว แล้วก็ตัดเปรี้ยวหน่อยด้วยมะนาวสามรสที่หนูชอบถูกต้องเลยค่ะ อร่อย ก็ฝากคลิปสีลมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนนะคะ ดีค่ะเอาไปเลยสิบกะโหลก